นะครับ จนวันนี้ จนวันนี้ก็คือมันเลยมาหนึ่งปีจับลุงพลไม่ได้นะครับ ก็พูดไปหมดแล้วครับว่า จนเห็นรายละเอียดหมดแล้วจนพูดเป็น ไทม์ไลน์ของคดีหมดแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยเมื่อมันเลยมาหนึ่งปีผมบอกเลยครับว่า หนึ่งปีมันผ่านมาเนี่ย ถ้าสังคมนี้มีคุณธรรมนะฮะ ถ้าสังคมนี้มีคุณธรรม คุณจะต้องขอโทษลุงพลตั้งแต่แรกๆนะครับ นะ คุณจะต้องลงลงทุนอ่าคุณจะต้องขอโทษลุงพลนะถ้าคุณมีคุณธรรมนะ เพราะคนเราจะไม่กล่าวหาใครครับคนดีจะไม่กล่าวหาใครเอาข้อนี้ก่อนนะ ผมพูดเรื่องสัตบุรุษไปบ่อยละ ย้ำอีกทีนะ สัตบุรุษเป็นคำของพระพุทธเจ้านะครับ สัตบุรุษเป็นคำของพระพุทธเจ้าว่ามีสัตบุรุษแปลว่าคนดี อสัตตบุรุษคือคนไม่ดี คนดีจะไม่พูด ความไม่ดีของคนอื่นอันนี้ชัดนะครับ คนดีจะไม่พูด ข้อข้อไม่ดีของคนอื่น แม้มีคนถามว่าไอ้คนนั้นมีข้อไม่ดีอะไรเขาก็ไม่พูด ถ้าถูกถามเขาจะพูด ลดเลี้ยวไปพูดเรื่องอื่นเลย เนี่ยคือสัตบุรุษคนดีจะเป็นอย่างเงี้ย แล้วคนที่มาด่าลุงพลทั้งปีทั้งชาติเนี่ยคุณคิดว่าเขาเป็นคนดีหรือคนไม่ดีอ่ะ ประเด็นแรกนะครับ นะ เนี่ยอย่างนี้แหละครับ ถ้าคุณ คุณก็ไม่รู้ คุณก็อยู่บ้านอยู่เมืองคุณไม่ได้ไปอยู่ในเวลาเขาเกิดเหตุแล้วคุณจะรู้ยังไง คุณจะรู้ได้ยังไงนะครับอ่าคุณจะรู้ได้ไงว่าใครฆ่าใครไม่ฆ่า พอผมไล่ไทม์ไลน์ตอนเย็นแล้วทำให้เห็นแล้วว่าลุงพลไปอยู่ไหนก็ไม่รู้ ลุงพลถูกใส่ร้ายลุงพลถูกจัดให้เป็นตัวประกอบในเรื่องนี้ก่อนด้วย ก่อนที่จะถูกใส่ร้ายนะนะครับ นะ นะครับตอนนี้ ถ้าจะบอกว่า มันมีสื่อสื่อหนึ่งครับอย่างที่ทราบว่ามันเลยหนึ่งปีมาแล้วอ่ะ คุณจะสรุปยังไงไม่รู้แหละแต่คุณไปจุดประกายเรื่องนี้ขึ้นมา สื่อสื่อนี้ไปจุดประกายเรื่องนี้ขึ้นมา แทนที่ทุกคนจะหยุดทุกคนจะเงียบทุกคนจะรอตำรวจ ทุกคนรอตำรวจและตำรวจกำลังทำตามขั้นตอนอยู่ ตอนนี้ท่านผบตรก็ต้องรอตามขั้นตอนครับ เพราะเรื่องกำลังทำไปสู่อัยการอยู่ สรุปสำนวนทั้งหมดทั้งปีเนี่ยส่งไปอัยการอยู่ ก็ไม่มีความคืบหน้าอีกว่าทางอัยการ ได้ทำเรื่องคืนมาหรือยังว่าให้ ยุติหรือให้ ดำเนินต่อก็ยังไม่รู้อีก มันอึมครึมอีกครับ เมื่ออึมครึมอย่างนี้นะครับ จะให้คนอ่ะก็เหลือแต่คำว่าตรงนี้แหละครับ คือจับหรือไม่จับ สังคมพูดจับหรือไม่จับอยู่อย่างเงี้ย จับหรือแขวนอยู่อย่างเงี้ย มันก็ยังอยู่เหมือนเดิมจับหรือแขวน ส่วนการต่อสู้ทางความเห็นว่าลุงพลหรือไม่ใช่ลุงพลก็ยังมีอยู่ ลุงพลหรือไม่ใช่ลุงพลก็ยังมีอยู่ ทุกคนมีสิทธิ์คิดครับ เพราะอะไรฮะอ้าว ก็หนึ่งปีคุณยังจับไม่ได้จะมาให้ชาวบ้านคิดยังไง คิดไปคิดมาเป็นมุมลบครับตอนนี้เป็นมุมลบ ติดลบ ว่าทำไมจับคนร้ายไม่ได้ติดลบครับ คุณบางคุณจะไม่ให้ชาวบ้านคิดลบไม่ได้หรอกเรื่องนี้นะครับ อืมนะครับสรุปถ้าคุณมีชื่อ พูดจังเลยครับว่ามีชื่อคนร้ายแล้วมีชื่อคนร้ายแล้ว <laughs> เอองงนะ สังคมไทยเดี๋ยวนี้มีเรื่องประหลาดหลายเรื่องครับ พูดมันอะไรมันจริงบ้างไม่จริงบ้าง นะครับ นะทนายตั้มเออเมื่อกี้ผมเห็นคนที่เอาข่าวมาทนายตั้มมา คิดเหมือนพวกเราคิดเลยนะว่า หนึ่งปีมาแล้วเนี่ย ขนไปอยู่ตรงไหนมา เพิ่งถอนขนมาเหรอ ถ้าได้ยินคำว่าได้ได้ยินคำว่าข่าวไอ้ขนเพชรมานานแล้ว เรื่องมันเพิ่งมาเหรอเรื่องมันเพิ่งมาหรือไม่ พูดอะไรให้มันชัดเจนในสังคมด้วยเถอะ มันไม่น่าจะเป็นผลเสีย มันไม่น่าจะทำให้รูปคดีของตำรวจเสียครับ เก็บงำไว้จนสิ้นปีแล้วมาบอกว่า มีเรื่องขนมีเรื่องผมนะครับ ก็เลยไม่เข้าใจนะเหมือนท่านทนายตั้มว่า คุณต้องอาศัยหนึ่งปีแรกๆเนี่ยเพื่อจับนะครับ ต้องอาศัยหนึ่งปีแรกๆเพื่อจับลุงพล ต้องอาศัยหนึ่งปีที่กฎหมายไว้ให้เนี่ย คุณต้องทำให้ครบหนึ่งปีให้ได้ มันเป็นกฎหมายระเบียบว่า ต้องดำเนินคดีให้รู้ ว่าใครเป็นคนร้าย หรือให้จับลุงพลตั้งแต่หนึ่งปีแรกอะ ทำไมคุณไม่เห็นเอาหลักฐานเหล่านี้มา มาประกอบ คำรับ ประกอบเพื่อจับเลย นะครับ นี่ พอสิ้นปีแล้วมีขนมีนั่นมีนี่มา ก็ถูกแล้วท่านทนายตั้มสงสัย นี่แหละครับออกโรงแล้วออกโรงแล้ว นะครับ ก็แน่นอนครับพูดต่อมาได้ว่าถ้าคุณอยากจับลุงพลเนี่ย ก็ต้องพิสูจน์อีกเยอะครับ พิสูจน์ในชั้นศาลด้วย ท่านทนายตั้มออกมาแล้ว ยังบอกว่าท่านทนายตั้มบอกว่าเขายังดูแลเรื่องนี้อยู่ แต่เนื่องจากว่าลูกความเขายังไม่เป็นไปตามขั้นตอนคือลูกความเขายังไม่เป็นผู้ต้องหา ลูกความเขายังไม่เป็นผู้ต้องหา แน่นอนครับถ้าเป็นไปได้ ทนายตั้มคงไม่อยากให้ลูกความเขาเป็นปัญหา คือไม่ผิดก็จบครับ แต่ถ้ามีการให้ผิดก็ต้องเล่นต่อครับ ก็ต้องทำตามขั้นตอนต่อก็คือว่าความครับ ได้เป็นความสมบูรณ์นะครับ ท่านทนายตั้มก็บอกแล้วว่าคงจำได้นะครับท่านทนายตั้มบอกว่า ถ้ามี ข้อมูลเพิ่มเติมมาข้างหลังหรือมีพยานบุคคลงอกมา หลัง <laughs> หลังนี้ทนายตั้มบอกว่าเขาชำนาญเขาชำนาญเรื่องนี้นะครับ นะครับ พอมาเห็นท่านท่านทนายตั้มมีคนนำท่านทนายตั้มความของท่านตั้มมาพูดเออมันทำให้ตรงกับพวกเราพูดตอนเย็นเลยนะครับ ว่ามันหนึ่งปีแล้ว ทำไมคุณไม่รีบที่จะเอามาจับลุงพลน่ะ มีความยังไงก็รีบเอามาจับลุงพล ถ้ามันไม่มีในหนึ่งปีคุณก็ จะทำยังไงอ่ะ ก็ต้องเอามาเป็นเรื่องใหม่ครับคุณต้องสอบสวนใหม่ หนึ่งปีเนี่ยจะใช้ไม่ได้แล้ว ข้อมูลในการหาความจริงหนึ่งปีเนี่ย จะถูกแขวน นะ หรือจะพยายามเล่นมุกว่าก็นี่ไงหลักฐานใหม่เอาไว้เรื่องขนเนี่ยมาใหม่แล้วหลักฐานใหม่แล้วนะสืบต่อสืบต่อ <laughs> ก็แล้วแต่ครับ นะ ดังนั้นเนี่ย พวกเราพูดภายใต้เรื่องความเป็นจริงอยู่ มันก็คงไม่ทำให้เกิดอะไรเสียหายนะครับ นะครับ แต่เราสงสัยมีสิทธิ์สงสัยครับ คนในประเทศนี้มีสิทธิ์สงสัยในเรื่องนี้เพราะเรื่องนี้เกิดในประเทศไทย แล้วเป็นเรื่องแรกที่เป็นคดีประวัติศาสตร์ครับ เป็นคดีประวัติศาสตร์ และทำอะไรทำอะไรมันก็ยังไม่ชัดเจนไงฮะ อย่าใช้เรื่องนี้ โดยอาศัยอำนาจอะไรก็แล้วแต่นะครับมาครอบงำ ความยุติธรรม มาครอบงำกระบวนการในการสืบสวนสอบสวนนะครับ นะ นะ นะนะครับ ดังนั้นก็ ก็ว่าไปตามความจริง